ถึงการร่วมงาน ในครั้งนี้ในฐานะพรีเซนเตอร์หน่อยค่ะ
ครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆคือต้องบอกว่า Puricas เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ใช้จริงตั้งแต่เด็กแล้วด้วยนะครับผมก็คือมีแผลอะไรเงี้ยเราก็จะนึกถึง Puricas ก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะลดรอยจาง
พูดถึงว่าการดูแลตัวเองในช่วงที่เราทำงานหนักๆคือว่าเราถึงยังดูแบบเปล่งปลั่งอะไรอย่างนี้
ครับ ครับผมก็แน่นอนครับมีตัวช่วยอยู่นี่ Puricas นั่นเองนะครับผมว่าเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำกิจกรรมเยอะมากครับแน่นอนว่าเห็นหน้าใสแบบนี้แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็มีเหงื่อมีอะไรใช่ไหมครับบางทีเรามันก็เกิดทำให้เกิดสิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเป็นสิวพอมันเริ่มยุบเนี่ยมันก็จะทิ้งรอยไว้อะไรเงี้ยเราก็มี Puricas มาช่วยลดรอย
อย่างวินจะสิวขึ้นตรงไหนประจำสิวเจ้าที่อะไรเงี้ยที่แบบขึ้นบ่อยเหลือเกิน
<laughs> แล้วแต่เลยครับบางทีแต่ว่าผมจะไม่ได้ขึ้นเยอะบางทีก็มาแบบเม็ดหนึ่งสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือดูแลตัวเองดี
ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้จะยังมีผลงานอะไรกับทางเพียวริก้าอีกไหมคะ
ครับก็จะมีตัวTVC อีกตัวหนึ่งครับที่จะเป็นของมังกรดำนะครับเป็นรุ่นมังกรดำเป็น product รุ่นมังกรดำเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ปล่อยไปเนี่ยเป็นรุ่นมังกรแดงครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นตัวที่เป็น product มังกรดำ
จะได้ชมอะไรช่องทางไหนฝากแฟนได้เลย
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเห็นมีทางเพิ่งทางคุยกับทางแบรนด์เองว่าเขาจะยิงทางตัว spot ในที่ของจอ MBK ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในโทรทัศน์ด้วยครับ
ตามกันเนาะ
ฝากติดตามด้วยครับ
วินครับถามถึงที่ล่าสุดที่ค่ายออกมาประกาศเรื่องโดนคุกคามใช่ไหมฮะเออมันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไง
ครับ ครับ ก็คือวันนั้นเนี่ยคือผมไปทานข้าวครับผมเสร็จแล้วก็ ไปเข้าห้องน้ำในระหว่างที่เราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำคนเดียวอะไรเงี้ยเพื่อนๆเราก็อยู่ที่โต๊ะอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีคนที่อยู่ในห้องน้ำก็เหมือนรู้จักเราครับผมก็พยายามจะตามเรามาตอนที่เราจะเดินเข้าไปทำธุระของเราอะไรเงี้ยก็จะเดินตามมาหาเราอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้รอก่อนเดี๋ยวผมออกไปถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะเข้ามาอีกอะไรเงี้ยจนเราก็ต้องแบบหันไปคอยเช็คตลอดว่าเอ้ยเขาตามมาถึงใกล้ตัวเราไหมอะไรเงี้ยเราก็ทำธุระเสร็จแล้วเราก็เดินออกไปแต่ว่าในจังหวะที่เดินออกไปเนี่ยเหมือนผมถูกแบบเข้าสัมผัสตัวในรูปแบบที่เราตกใจด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมก็
เออ ประชิดตัวเลยเหรอ
ประชิดตัวเลยใช่ครับก็เป็นรูปแบบที่ไม่เคยโดนเหมือนกันก็ตกใจมาก
เออ ตกใจ
moment นั้นก็คือตอนนั้นยังอยู่ในห้องน้ำอยู่เลยอะไรเงี้ยยังไม่ทันจะไปล้างมือเลย
เออ
<laughs> ก็กำลังจะไปล้างมืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกตกใจนิดนึงก็เลยต้องแจ้งให้ทางค่ายทราบแล้วก็ปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงดีให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
อืม
แล้วนาทีนั้นเราได้ทำยังไงกับได้ทำ
คือเราก็ตกใจมากเราก็เลยรีบล้างมือก่อนเพราะเรายังไม่ได้ล้างมือ
ตกใจที่ล้างมือ
<laughs> เรา ก็เลยรีบเอาตัวออกมาล้างมือก่อนแล้วก็รีบเดินออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ใช้เวลายื้อกันสักพักหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเขาประชิดตัวเรามากๆจริงๆครับ
เออ
ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ
กับคนนี้วินแบบคุ้นหน้าไหมฮะหรือว่าแบบเจอตามงานไหมหรือว่าเพิ่งเจอเออ
ไม่คุ้นเลยครับไม่เคยเจอ
เขาพูดอะไรกับเราไหมคะแบบว่าใช้คำพูดอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาแบบ
เออ
คุกคาม
ค่ะ
เหมือนเขาไม่ได้ใช้คำพูดคุกคามครับแต่ว่าผมมองว่าเป็นการกระทำมากกว่าครับผมเพราะว่าเขายังไม่ทันพูดอะไรเหมือนเขาก็ช็อกอยู่ที่เราเจอเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมวินที่เจออะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าหนักสุดน่าจะเป็นครั้งนี้ที่เข้าถึง ตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีเคยมีเจออะไรแปลกๆบ้างแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ออกมาพูดแต่ว่าครั้งนี้เรารู้สึกว่าเออเราต้องออกมาพูดแล้วเพราะไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับผมแล้วก็กับใครอีกเลย
เออ
ณตอนนั้นที่มีการพูดอะไรกันนะคะกับเขาเป็นคน
ผมว่าไม่แน่ใจว่าใช่คนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่าเขา จับความไม่ได้เหมือนกันที่เขาพูดอะไร
อืม
ตอนเราออกมาแล้วเขายังตามมาอยู่
ไม่ตามแล้วครับใช่เราก็รีบรีบเดินออกมา
อืมหลังจากเกิดเหตุการณ์เรารู้สึกไงบ้างกังวลใจไหมเวลาไปไหนมาไหนเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย
เหมือนระแวงกันเลยไหมคะ
เออ
ระแวงนะผมว่าผมระแวงขึ้นนะคือเวลาปกติคือเวลาผมเข้าห้องน้ำเนี่ยผมก็จะคอยมองซ้ายมองขวาอยู่แล้วว่าแบบมีใครอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าครั้งนี้เรามันเกินสิ่งที่เราแบบกังวลไปนิดนึงอะไรเงี้ยที่แบบไปคนเดียวด้วยไม่ได้ให้เพื่อนเดินมาด้วยอะไรเงี้ยครับก็
อืม อืม
ขอให้ไม่เกิดอีกเลยกันครับผม
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนไม่ได้เกิดเป็นเคสแรกด้วยกรณีแบบนี้มีนักแสดงไทยหลายๆคนที่โดนตามแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่ อืมใช่ครับผมก็อยากจะ ให้ทุกทุกคนที่ทำการกระทำแบบนี้หยุดการทำแบบนี้ดีกว่าไม่ว่าจะกับผมหรือกับใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันและเคารพซึ่งกันและกัน
เอออย่างช่วงเวลา private เราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าคือจริงๆอ่ะถ้าเขาออกมาในเขาเรียกว่ามาขอถ่ายรูปในภาวะปกติเรา
เออ
ใช่คือปกติเรายินดีอยู่แล้ว
ยินดีอยู่แล้วถูกไหม
อืมอ่า
ครับคือแฟนๆน่ารักก็คือปกติอยู่แล้วทุกคนน่ารักอยู่แล้วแต่ว่าก็จะมีบางเคสอย่างที่หลุดมาแบบนี้ที่แบบเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราควรให้เคารพซึ่งกันและกันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม
อืม อืม แล้ว
จะได้แบบสบายใจกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
แล้ว
หลัง
กับทางค่ายเองเขามีบอกไหมคะว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปกับเคสนี้
ครับก็มีโพสต์ประกาศเตือนก่อนรอบนี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยวลองปรึกษากันว่าจะยังไงต่อดีอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เจรจาคุยกันอยู่
เออ อืม
ก็อาจจะไปถึงกับ
แต่ว่าจะ เอาแจ้งความ
กฎ หมายหรืออะไร
เอาผิดเขาอะไรอย่างเงี้ย
กำลังคุยกันอยู่ครับกำลังคุยกันอยู่
อืม
หลังจากนี้เวลาไปเจอแฟนคลับอาจจะต้องมีมาตรการเข้มข้นขึ้นไหม
เออก็ไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นนะครับคือผมว่าแฟนๆส่วนใหญ่คือทุกคนน่ารักอยู่แล้วครับแล้วเขาก็ให้เกียรติผมแล้วก็เคารพในพื้นที่ส่วนตัวผมบางคนเห็นอะไรเงี้ยก็คือถ่ายรูปเสร็จก็จบอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะก็มีอย่างบางเคสที่อย่างที่บอกไปที่เรียนไปก่อนหน้านี้ว่าจะมีหลุดมาอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แค่เราที่ไม่สมควรโดนแบบนี้แต่มันคือทุกคนเลยนะที่แบบไม่สมควรโดนอะไรแบบนี้ครับ
อืม
จริงๆเรื่องการชิดตัวการทำอะไรแบบเนี้ยเรามี
อืม
limit ให้ได้มากแค่ไหนคะแบบมากสุดเลยอะไรเงี้ย
เออผมว่าดูที่เหมาะสมดีกว่าครับที่ถูกกาลเทศะด้วยดูอะไรที่มันไม่ได้ ลุ่มล่ามมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ได้ติดอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไร
อันนี้ผู้หญิงผู้ชายนะวิน
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายใช่ไหม
ค่ะ
ผู้ชาย
อืม
ใช่ใช่
อืม
นี่จะเปลี่ยนแบบเข้าห้องน้ำที่มีประตูเลยไหมไม่ยืนไม่ยืน
อ่ะ
เออใช่มันจะมีคนที่ save แล้วแบบเข้าห้องน้ำประตูปิดไปเลย
แล้วไม่ยืนแล้วข้างนอกแล้วเข้าแบบที่ประตูเลยไหม อ่า
เออ
อืมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบนั้นแล้วใช่ครับใช่
แต่ก็ระวังโดนมือถือนะ
เออ
อืม
ต้องคอย
เราแวงไปหมดเลยเนาะตอนนี้
ระแวง
<laughs> ครับผม
มีไออีกเรื่องหนึ่งกับแมมแมม
ครับ ครับ
เอออ่ะหลายคนจับผิดว่า
ครับ
story มันที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือแบมเป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมเลยครับแล้วก็คือผมมีเพื่อนผู้หญิงเยอะแล้วก็มีแบบเพื่อนๆชอบอยู่กับเพื่อนๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในของแบมนี่คือเป็นเพื่อนที่
อืม
<laughs> รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ใช่ครับแล้วก็เรามีกิจกรรมอะไรที่เราชอบทำด้วยกันแบบตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นกีฬาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งครับ
เพื่อนเลยเออ เออ
พอเห็นข่าวแล้วได้คุยกันไหมคะ
อืม
คุยครับก็ยังขำกันอยู่เลย
เขาว่าไงบ้างวิน
เออเออเขา
<laughs> ครับ
react ยังไงเขาเห็นข่าวเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ขำครับคือเราสนิทกันมากครับคือเราสนิทกันตั้งแต่แบบมัธยมอะพี่จนมาถึงตอนนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคือเราแบบสนิทกันเป็นเพื่อนกัน
อืมแสดงว่าตอนลง story เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวด้วยซ้ำถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ลงได้ปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไปทำกิจกรรมไปตีกอล์ฟไปอะไรด้วย
เออ
ไม่ได้ว่ามันลงไปจะแบบ
ใช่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 ครับ
ประเด็นอะไร
อืมพอเกิดเป็นข่าวอย่างนี้มันทำให้เรารู้สึกเกรงไหมเวลาที่ต้องอาจจะไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมผมว่าไม่อะครับคือเพราะว่าปกติเวลาไปด้วยกันก็คือมีเพื่อนคนอื่นด้วยนะครับคือเราก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรแล้วก็จะมีแบบแก๊งประจำที่เราไปด้วยกันไปกินข้าวไปแบบหากิจกรรมทำด้วยกันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
สนิทกันกี่ปีแล้วตั้งแต่มัธยมนานมาก
มัธยมเหรอครับก็นานอยู่นะครับตั้งแต่แบบม มสี่มห้ามหกอะไรอย่างเงี้ยครับจำไม่ค่อยได้แต่ว่านานนานหลายปีแล้ว
จะมีโอกาสหวั่นไหวไหมอ่ะ พัฒนา
<laughs> แล้วมันจะหวั่นไหวมันคงหวั่นไหวมานานแล้วครับมันไม่ต้องรอมาเป็นแบบ5-6
มีโอกาสพัฒนา
ปีขนาดนี้
ไม่ข้าม friend zone เหรอ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
อ่า เออ
เพื่อนครับเพื่อนครับ
ให้วินยืนยันหน่อยว่าก็ยังโสดอยู่เนาะ
ครับผมครับผม <laughs> โสดครับโสด
เออ โอเค
โอเค
โอเคครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะลูก น้องบอกสวยได้แค่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น
น้องวินกล้องนี้ค่ะ วินกล้องนี้ลูก กล้องนี้ค่ะ
เออ ขอบคุณนะครับ